จ้า
สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพาลุยพร้อม
นี่จ้าจะมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยจ้าดงเจริญอิ่มอร่อยจ้าจ้า
ครับ
แต่ว่าเป็ดก็จะกินข้าวแล้วจ้าพี่น้องไปจ้าวันนี้จะมากินข้าวนำกัน
ไปครับเป็ดน้อยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันครับพี่น้อง โอ้ลูกค้าเพิ่นก็เริ่มมาหลายแล้วครับนี่ครับพี่น้องเป็ดน้อยเพิ่นรอก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ไปสั่งข้าวสั่งข้าวเมื่อเมื่อกี้นี้บ่มีจ้ะข้าวเบิดจ้ะพี่น้อง
เขาเมิดครับมาบ้านครับได้ขายดีมื้อนี้
ว่าจะว่าจะกินข้าวสั่นวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
มาจ้า
ไปครับไปนะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ
จ้าได้แล้วจ้าพี่น้องนี่มื้อนี้ลองกินเนื้อเบิ่งก่อนเพราะว่า
สวัสดีครับ
หมอบ่ได้ห้ามจ้ะเดี๋ยวค่ะ
เอาเนื้อเนื้อกินได้ยันมา
หมอบ่ได้ห้ามว่าบ่ให้กินเนื้อจ้ะแต่ว่าย้านว่าท้องอืดหรืออิหยังซื่อๆจ้ะเดี๋ยวลองก่อนพี่น้องคุณเด้
อืม
ถามว่าใครแน่ละติอยากลองแล้วจ้ะ
มื้อนี้มากินอยู่พี่ครับบ้านดงมื้อนี้มาลองร้านบ้านดงเนาะ
ก็ขี่มาเรื่อยๆแล้วจ้ะสุดท้ายก็เลยมากินบ้านเจ้าของคือเก่า
อืมแม่นว่าบ่ปรุงก็แซ่บเด้เนาะน้ำซุปแบบเข้มข้นอยู่
อุ๊ยหลง
ตักใส่พี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
หลงหลงหลง
ตักใส่เลยเด้อ
หลงใส่พริกพี่น้องลืมขาว
เด็กน้อยมันกินมาได้เผ็ดบ่าวเบี้ยวต้องเน้นๆนะครับ มาครับพี่น้อง
เพราะว่า ตั้งแต่นั้นกับเป็ดก็ยังบ่ทันกล้ากินเผ็ดเลยจ้ะ
ส้มอันนี้นี่ใช่หรือเปล่าอ๋อนี่พริกนะ
เด้อจ้า
มาแล้วครับพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
กินข้าวเที่ยงกันจ้ะ
ข้าวเที่ยง มาเป็นให้มันไปสั่งเขาเบิดพอดีเขาก็เลยมาทันใจ
เช้าข้าวเที่ยง
หยอดหนึ่ง
กินแล้วก็จะได้เลยไปรับของแซ่บ
ครับ
แต่เมื่อนั้นบ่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 คือดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสองคนหันถ้าได้มานะมาหามาหาปู่กับย่านี่บ่ไปไสล่ะจ้ะเล่นอยู่หั่นล่ะบัดนี้
มาได้ครับเป็นพี่น้องแซ่บๆครับได้เป็ดกันแล้ว
อืม
แซ่บปะ
บ่ปรุงก็แซ่บพี่น้อง
อืมมาเดี๋ยวนี้แซ่บแล้วแซ่บอีกอยุ่งท่านนี้พี่น้องกินไปรอบนึงเลยนี่นะครับมัน
เด้อจ้า
มาได้ครับพี่น้องแซ่บๆกันนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอันเนื้อเปื่อยครับนี่ครับเนื้อเปื่อยพร้อมกินอืมครับ
ผักกับบริการเองแล้วจ้ะน้ำผักบริการเองคือกันจ้ะ เอ้ยหยิบมาพอกินก่อนจ้ะ ขอไปอิ่มค่อยไปหยิบไหม
นี่มีพริกเผาพร้อมเนาะ
พริกกี้จ้ะ
พริกกี้ครับขอสามเลยครับ เด็ด
อืม ลืมเอายางมาพี่น้อง ลืมเอายางมา ขออนุญาตนะจ๊ะ
เอาปะขอมัน
ไว้ข้างหลังพี่ก็ได้แล้วนะพี่น้อง
ได้ป่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างถนนเนาะถนนใหญ่นะ
ติด ติดถนนใหญ่จ้ะ
พริกบ่ค่อยเผ็ดปานใดครับสาม ขอพริกสดอีกหน่อยนึง ใส่ซี่เลยครับดอกนี้ ว่าเป็นต้องจวดก่อนนะครับแรกๆจะไปจะได้รสแบบ พริกอ่อนมั้ง
อืม ผักอันนั้นมาละ
พักกันไหน
อืม หอมจ้ะ
มาพักกันมา เอาปะเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวพาให้ไปหน่อยกันนะครับ
มาแล้วจ้า มาหากับบ่ายแล้วจ้ะพี่น้อง บ่าย จะบ่ายสามแล้วจ้ะตอนนั้น
ครับใส่ผักมาอีกแล้ว เป็นหน่อยบ้างพริกกี้ พริกเผา นะครับพี่น้องพริกเผา กินมันบ้างครับถ้วย <laughs> คิดว่าเรากินมันปะ ถ้ามีพริกเผาอยู่
นี่เป็นมักผักอันนี้ ผักอันนี้อย่างนะบ่แม่นโหระพาเด้
มาพักอะ
โหระพาเพิ่น ผักอันนี้นะจ้ะ เพิ่นเอิ้นผักอิหยังบ่เนาะงั้นไปซื้อซื้อเอิ้นตั้งแต่อั่นผักรวมหอมป่นบ่เพิ่นเอิ้น
หอมป่น ครับพี่น้องพริกกี้นะครับ
คุณหมอฉีดยาให้เข็มหนึ่งจ้ะ
แซ่บ
คุณบอกพี่น้องฟัง
เข็มฉีดยาฉีดหนึ่งเข็มหนึ่ง เฉพาะ
เจาะเลือดแล้วก็ฉีดยาตอนนั้น แต่ว่าโชคดีมื้อนี้พี่น้องคนบ่หลาย เพราะว่าอั่นคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจ้ะคนเลยบ่หลายมื้อน่ะ มาแล้วจ้า
อืม เออโอ้ มาเดี๋ยวกันเลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเผ็ด
อันนี้อั่นพากันกินอยู่อั่นศาลาด้วยนะจ้ะ
สาระ
ร้าน
วีไอพี
ร้านเพิ่นจะมีศาลาน้อยพร้อมจ้ะ
อันนี้เป็นพริกกี้นะครับ พริกกี้แซ่บเลย อ๋อเป็นพริกกี้ เมื่อประมาณสิบกว่าหน่วยละ พริกกี้ แซ่บนะครับไปกิน เผ็ดๆแน่
แต่ว่ามื้อนี้ร้อนเนี่ยร้อนแฮง พัดลม พัดลมก็ยังร้อนพี่น้อง พัดลมมันคู่แดดมาปานนั้นไฟลวก
อากาศร้อน
ฝนก็ส่งสิตกก็บ่ตก อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง
แซ่บครับ
เข้มข้น
แม่กินยังบ่ได้ซื้อฝากแม่ไหมแม่เอาปะ
สั่งอ่ะ
อืม
ซื้อฝากปู่กับย่าจ้ะ เพื่อเด็กน้อยฮ้อน ฮ้อนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บคือเก่าพี่น้อง อากาศร้อนน่ะ
อืม
หมู่ละหามื้อนี้จ้ะ คือเฮ็ดได้ว่าอดคืออดได้ว่าตำบักหุ่งนั่นน่ะคืออดได้อดตำบักสิบมื้อ ระหว่างแต่เป็นก็บ่ทันได้กินจ้ะตำบักหุ่ง
เอาต้องคาร่ำเอาเนาะ เพื่อสุขภาพเจ้าของ
เป็นว่าเป็นบ่อยากพี่น้องเป็นบ่อยากเลยเด้อจ้ะ อยากกินตั้งแต่ผัก กับจั่งซี้แนวแบบแล้วก็แบบรสจัดบ่อยากเพราะว่าคือจั่งแต่กี้แบบ เป็นอ้วกน่ะพี่น้องแล้วบัดนี้เรากินแบบพวกอาหารเผ็ดเผ็ดลงไปแต่เวลาอ้วกแล้วมันแสบลำคอจ้ะมันแสบคอ ก็เลยหลาบมันนะพี่น้อง หลาบก็คือจำแล้วจ้ะ อันนั้นพี่น้องมาฟัง เป็ดน้อยคือเว้าแต่ภาษาอีสานค่ะบ่เว้าภาษากลางให้ฟังแหน่ติ อืม ได้ผ้าม่านพร้อมเนาะ มันขายผ้าม่าน ว่าจะเอาไปใส่ในห้อง มันนั่น ห้อง ห้องมันห้องนอนเป็นน่ะจ้ะมันอยู่ฝั่งทางตะวันตะวันออก พระอาทิตย์ขึ้นนะพี่น้อง บัดนี้ยามมื้อเช้ามันแสงส่องบัดน่ะจ้ะ มันแดดร้อนนะ <laughs> บ่แม่นหยังดอกยามนี้นะพี่น้องก็เลยอยากได้แบบทึบๆแหน่เพราะว่าอยู่บ้านนั่นเพิ่นนั่น เพิ่นบ่ได้อั่นเป็นแบบทึบจ้ะเพิ่นเป็นอันนั้นซื่อ
บางๆเนาะ
เพิ่นเป็นลายคิตตี้จ้ะ
ร้านคิตตี้บางๆก็เลย เสียงอาจจะสอดได้นี้นะครับ
เป็นร้อนๆบัดน่ะจ้ะเวลาแบบแสงมันเข้าหลายน่ะทรงอากาศร้อน มื้อเช้านี้แวะไปหายาย ยายว่า อืม ร้อนคักมื้อคืนนี้น่ะ จนนั่นร้อนจนนั่นบ่บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดซั้นขนาดว่าห้องแอร์เดะน่ะพี่น้อง ก็ร้อนอีหลีจ้ะ สองสามมื้อมานี้ร้อนร้อน
มีแอร์ต้องได้เปิดพัดลมใช้ความนะครับ
จ้ะ ร้อนจนถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้อง บ่าวเบี้ยวเลาอั่น ไปถ่ายคลิป โทรศัพท์มันร้อนเกิน
บ่แม่นว่าคนนั่นทนบ่ได้นะครับโทรศัพท์ทนบ่ได้พี่น้อง มันขึ้นความร้อน
เบิดแล้วจ้ะ เบิดร้านละ
อือ
เบิดทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งกับข้าวจ้ะ
เอามันนาทีเราเพิ่นจะปิดร้านไปเลย
อืม
อืมขายดีครับครับ ยังมันคำมันเลย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเข้มข้น
ลูกค้าเพิ่นหลายจ้ะ
กินร้านได้ก็แซ่บครับบ่าวเบี้ยว เพราะว่าไปแตะร้านแซ่บเด้ อืม ผักกับมัน พริกมัดเพิ่มไว้หน่อยครับ
อากาศจังสิอยากโดดน้ำตานี่พี่น้อง แต่ว่าลอยน้ำบ่เป็น เห็นเขาเจ้าเล่นแล้วเป็นตาม่วนเป็นตาม่วน
น้ำสายอยู่นะเนี่ย เอาอ่อน กระติกน้ำนะ มัดใส่แอวไปแล้ว
ปลาเพาะสาปลาเชิมมัน ปลาหลายโพด
ปลาไหลสาหน่อยน้ำบ่ค่อย แต่ว่าบอกถึงกัน มันก็บ่ค่อยเลิกเด้นะนะ สาประมาณจักเมตรสาสองเมตรก่อน
เอาฮอดเรือพุ่นจ้ะมาแช่ไว้บัดนี้
อือ
เรือลำบักใหญ่
จะไปขี่เรือ สิตา
น้องเงินซ้อนขี่เรือเด้อน่ะพี่น้อง กับปู่ขี่เรือเล่นในสาปลาเสริม แบบบ่ได้กินเผ็ดโดนล่ะ กินบ่เป็นตาแซ่บแบบนั้นจ้ะ แต่กินนี่บ่เผ็ดบ่แซ่บ อืม
โอ้
เบิดถ้วยแล้วจ้ะ
มันครับบ้าเบี้ยวเลย
อืม ลองกินที่หลัง <laughs> บ่กิน มาแล้วจ้า
นะครับพี่น้องแซ่บครับ น้ำมันเลย
ผักก็เบิดแล้วจ้ะ
อ่า ผักสองอัน ตะกร้าครับมันนะ
จ้า
คลิปนี้บ้าเบี้ยวกันฝากพี่น้องสนิทนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องไปแล้วนะครับวันนี้ครับ ฝากพี่น้องเนี่ยนะครับชมบรรยากาศบ้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับ
หลังจากไปหาหมอมาจ้ะ
ยังไงก็ฝากพี่น้องไปน้ำด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้าเบี้ยวด้วยนะครับเพื่อเป็นความกำลังใจให้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้บ้าเบี้ยวกับไอ้พี่น้องสนิทนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า